สวัสดีครับดูกับผมอุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับเมื่อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินทุกการดีๆนะครับทุ่มกว่าๆนะครับสิเข้า2 ทุ่มกันแล้วนะครับฝากไว้เจ้านายด้วยนะครับมามอบความมวลความสุขความบันเทิงนะครับให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับอุยอุดรพาเพลินกันแล้วกันเด้อนะครับ ฝาก FC นะครับชาว YouTube นะครับในมื้อนี้นะครับกะ มื้อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับกะ ได้หยุดการค้าขายนะครับ ไปมือหนึงแล้วนะครับเนาะนะครับได้ ไปเรียกตั้งนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ได้ไปเรียกตั้งนะครับทาง สารวัตรนะครับ วัดบ้านของวีอุดรพาเพลินอยู่แหละนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อฝาก FC ผู้เขารับชมติดตามนะครับ ผู้เขารับชมติดตามทางช่อง YouTube วีอุดรพาเพลินกันแล้วกันเด้อนะครับ อันแสงแม่ๆพี่น้องข้างบ่แม่นเอียงนะครับ เป็นนะครับ แสงของนะครับ เครื่องนะครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เครื่องขยายนะครับเครื่องของ นะครับ เครื่องขยายของเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเล็กนะครับฝากไว้ในเด้อนะครับ เมื่อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินสิมามอบข้อมูลความสุขความบันเทิงนะครับให้พวกพี่น้องได้ขอรับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube อุยอุดรพาเพลินกันเลยนะครับกับบทกลอนโจโจนะครับของอาจารย์ไพพงศธรนะครับ กับสาวกันตรึมกันเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีการเว้านะครับ การเว้าการกล่าวถึงเรื่องเล่านะครับ ในการไปค้าไปขายนะครับได้ขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องผู้รับชมติดตามนะครับ มานะครับตามนะครับคำสัญญานะครับที่ให้กับพ่อพี่น้องไว้กันแล้วนะครับ มื้อนี้สิมาเข้าบทกลอนนะครับโจโจนะครับ เอาใจ สาวเมียงขแมนะครับ หรือสาวเมืองสุรินทร์กันเลยนะครับฝากไว้ใจหน่อยเด้อนะครับ เมืองสร้างเงกันเลยนะครับฝากไว้ใจหน่อยนะครับ กับสาวกันตรึมนะครับ บทกลอนโจโจนะครับในการซ้อมเสียงเรื่องลงเศร้านะครับขับร้องโดยอุยอุดรพาเพลินมอบความมวลความสุขนะครับความบันเทิงให้พวกพี่น้องได้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube อุยอุดรพาเพลินกันแล้วกันนะครับ อุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ ย่ำคำย่ำขึ้น ในมื้อนี้กันแล้วนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ในการซ้อมเสียงเรื่องลงเศร้าให้กำลังใจพี่น้อง ผู้สู่การสู่งานผู้ค้าผู้ขายผู้มีของกิจการ ผู้ทำการทำงาน ทั่วโลกทั่วเมืองไทยรวมไปถึงชาวอุดรกันเลยนะครับฝากเชิญด้วยเชิญครับ เอาเจ้าพี่น้องเจ้า สองมือลงเป๋าสองเท้าก็เข้ามา ตอนนี้รับสมัครแดนเซอร์หน้าฮ้านหน้าเวทีเด้อพี่น้อง กับบทกลอนโจ๊ะๆ กับสาวกันตรึมกันนะครับ เชิญครับ โอ้ โอ้ เนียงเอ๋ย อ้ายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโนปีนา พูดจาภาษาเขมร อิงเอ๋ยเนียงลอ สนอเสียงซอ คมคำงามลำงามแท้ โอ้เจิดเอ๋ยเจิด อ้ายหลงฮักสาวขะแม หัวใจอ้ายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา เฮ้ เอาขอเสียงสาวๆ หน่อยเร็ว พรึมทึมสาวกันตรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา ขนบติงตองลำลักกะแตนตำเข้าในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลา อยากบอกเนียงว่าบองสลัน จัด จัด เอาย้อนน้องลาย้อน สำหรับสาวแดนเซอร์หน้าฮ้านหน้าเวทีก็ดีเนาะ รวมไปถึงเทิงเวทีเทิงฮ้านเทิงเวทีก็ลัน ฝากไว้จักหน่อยเด้อ สำหรับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีเนาะ วัยกลางคนวัยทองวัยรุ่นก็ดี มาม่วนมาฟ้อนนำกันเด้อ กับจังหวะโจ๊ะๆ กับสาวกันตรึมกันแหละนะครับ เฮ้ เฮ้ เจ้า เจิดเอ๋ยเนียงสนอม เสน่ห์จอม ดลใจให้อ้ายใฝ่ฝัน กราบไหว้วอนขอพ่อสุริยาวอนละมาน เสียงโนเจ้านาน สรัดบองพองสักคน เชอะ เชอะ ฮึ ฮึ หากบุญนำพา สนา พอนายหวนมาอีกหน จะสร้างทางฝัน กลับมาเพื่อเจอหน้ามน เสียงซอคู่เสียงกลองโทน ยังบ่มีมนต์ บ่เคยสร้างสา เฮ้ เฮ้ พรึมเจ้าพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา ขนบติงตองรำลักกะแตนตำเข้าในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลา อยากบอกเนียงว่าบองสลัน บองสลาน เอาจัดต่อกันแล้วกันครับฮักสาวอิเล็กโทนกันแล้วนะครับในการซ้อมเสียงลงไม่ลองเศร้าในมื้อนี้กันแล้วกันนะครับ ผิดไปประการใดขอโทษขออภัยหลายๆกันแล้วกันเด้อนะครับในการซ้อมเสียงลงไม่ลองเศร้านะครับ โอเออุดรพาเพลินจัดต่อกันแล้วนะมอบความม่วนความสุขนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับขึ้นความสุขให้พ่อพี่น้องผู้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับรวมไปถึง ผู้ขอรับชมติดตามทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินด้วยดีเสียมากกันเลยนะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ สั่งความอบอุ่นในยามหนาวกันเลยนะครับ ต้านโรคโควิด -19 กันเลยนะครับ เฮ้เฮ้ต่อกันไปกันแล้วนะครับฮักสาวอิเล็กโทน อายตามมาเชียร์หน้ามนสาวอีแรกทนบ้านดงคงพายวันนี้มีงานแสดงเมื่อยามค่ำแลงน้องต้องแปลงกายเปลี่ยนชุดนักเรียนม.ปลายมายืนรังไม่กลายเป็นศิลปินคำรงขับมอเตอร์ไซค์กลายเป็นแรงใจใกล้ๆทุกถิ่นเขาเอิ้นว่าแฟนพันธุ์แท้บ่เคยเปลี่ยนแปรฮักแท้ อยู่เพียน แค่ชมไม่ได้ดมกินใจอายทวินคิดหอดแต่น้องบ่สาว คนหูผู้ขายอายมีดอกไม้มาฝากจากใจ แฟนเพลงคนยากเงินอายบ่มีทิปน้องคือข่าวห่วงเจ้าสาวอีเล็กทน อยากพวกมือสน ร้อยบายน้องเจ้า อยู่บนเว ล้วนตีเร่งเรา ไอแนวเมืองเจ้าเทิงดินเทิงหอน ติดอ่อนตอน อ่อนตอนอ่อนสนแจมเป็นแสงเจ้าผู้น้อยดองแดงใจอายห่วงเสนางคนห่างห่างที่คอยสั่งแรงใจส่งสายตามาไรอยู่สู่งานบ่เคยเว้น ยามเจ้าเต้นหัวใจพี่ไหวสั่น ได้ยินเสียงเจ้าผู้แข่งอันตันหัวใจอายแห่งละเมอ ถือเบอร์งวดนี้จังจังเสียวเงินวางมัดจำไว้ก่อนจะจ้างมาคุยสบตา มาสื่อภาษา หัวใจก่อนอ่อน ผู้สาวอีเล็กทนบ้านดอนใจอายสะอ่อนกินหอดแต่น้องคนงาม บทกลอนเก่าๆนะครับที่โอเออุดรพาเพลินยังไม่ได้ลืมนะครับแต่สามีเป็นเบานะครับเนาะ ที่ได้ขึ้นเวทีขึ้นห้านขึ้นเวทีกับบทกลอนนี้นะครับฮักสาวอิเล็กโทนนะครับรวมไปถึงสาวกันตรึมนะครับเลยมามอบความม่วนความสุขความบันเทิงให้พี่น้องได้เข้ารับชม ติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสเน่แจ่มเป็นเสียงเจ้าผู้น้อยดองแดงหัวใจอายเอาเสนางคนห่างห่างที่คอยส่งแรงใจส่งสายตามาไรอยู่สูงหันบ่เคยเป็น ย่ำเจ้าเต้นหัวใจพี่ไว้สั่น ได้ยินเสียงเจ้าผู้แขนอันตันหัวใจอายแห่งละเมอ ถือเบอร์งวดนี้จังจัง สิเอาเงินวางมัดจำไว้ก่อนจะจ้างมาคุยสบตามาสื่อภาษา หัวใจก่อนอ่อน ผู้สาวอีเล็กทนบ้านดอนใจอายสะอ่อนคิดฮอดแต่น้องคนงาม สวัสดีครับเจอกับผมอุยอุดรเพื่อนกันเลยนะครับมามอบความม่วนความสุขความบันเทิงให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ในการซ้อมเสียงลงไปลองเศร้านะครับก่อนเก่าๆนะครับมันยังสะกิดใจฝังใจนะครับ มันก็ยังดังคือเก่านะครับ โอเคกันแล้วนะครับ จบลงไปกันนะครับสิมีการเว้าการจาแหน่จักหน่อยหนึงกันแล้วนะครับหลังจากนะครับที่นะครับซ้อมเสียงนะครับลองมีลองเศร้าในมื้อนี้กันแล้วนะครับ สำหรับสองบทก่อนนี้นะครับก็บ่ได้ร้องมาแต่โดนแล้วนะครับแต่สมัยอุยอุดรพาเพลินเป็นบ่าวนะครับได้ขึ้นหัวมหันหัวเวทีนะครับ ได้ขึ้นร่วมเวทีนะครับฝากไว้เจ้าหน้าเด้อนะครับก็มาบอกมากล่าวนะครับถึง นะครับ ถึง เรื่องราวนะครับในการนะครับขึ้นร้องขึ้นล่ำนะครับแต่สมัยนะครับขึ้นร้องขึ้นล่ำนะครับอยู่กับนะครับ อาจารย์นะครับอาจารย์เล็กนะครับสามพี่น้องอิเล็กโทนกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ กับบทก่อนนี้นะครับสาวกันตึมรวมไปถึงฮักสาวอิเล็กโทนกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ตะกี้ตะก้อนนะครับเต้าอีอุดรพาเพลินนะครับได้ขึ้นร้องขึ้นล่ำกะ นะครับ ไปกับอาจารย์พ่อนะครับอาจารย์เล็กเนาะนะครับไปร้องไปล่ำนะครับนำการนำงานนะครับเนาะ แสดงตะกี้นะครับบ่มีคอมนะครับแสดงสดนะครับเนาะ ใส่นะครับอิเล็กโทนนะครับตัวเดียวนะครับของอาจารย์พ่อนะครับอาจารย์เล็กนะครับเนาะ แต่ว่า ก็แสดงรับการทำงานนะครับเนาะกับงานจ้างบ้านเนี้ยงานไปซอยบุญซอยงานเนี่ยนะครับเนาะตะกี้สามพี่น้องอิเล็กโทนกระดังนะครับเนาะนะครับก็ได้ไปร่วมนะครับพี่เอลจุลิพรนะครับ ก็มีแต่พี่ตาน้องกันนะครับเนาะนะครับ มีแต่พี่ตาน้องนะครับไปร่วมกันนะครับเนาะ นะครับ กับอุยดรผ้าเพื่อนนะครับกับ เพิ่นก็อาจารย์เล็กนี่ก็คือซัมพอซัมแม่นะครับ ของโอเออุดรพาเพลินเด้อนะครับ เพียวเนี่ยก็คือนะครับซัมพี่สาวผู้หนึ่งนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับเมื่อนี้โอเออุดรพาเพลินนะครับก็สิมาบอกมากล่าวมาคุยนะครับได้ไปลองไปล่ำมานะครับมีแต่ก่อนเก่าก่อนหลังนะครับที่ได้มาซ้อมนะครับ AFC ชาวอุดรนะครับได้เข้ารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube กันเลยนะครับ ที่ได้ไปร่วมกับหลายวงนะครับที่อุดรพาเพลินนะครับได้ไปร่วมนะครับ ก็มี นะครับ ท่องแถวมิวนะครับท่องแถวมิวสิกนะครับก็ได้ไปร่วมนะครับของอาจารย์น้องคำนะครับเนาะรวมไปถึงอาจารย์เล็กสามพี่น้องอิเล็กโทนกับซัมพออยู่ของพื้นนะครับก็ได้ไปร่วมนะครับ รวมไปถึงนะครับ <coughs> รวมไปถึงสุขจันทร์มิวสิกนะครับก็ได้ไปร่วมนะครับกับซัม พี่ซัมน้องนะครับซัมไอซัมไส้ซัมพอซัมแม่คือเก่านะครับฝากไว้เจ้าหน่อยเด้อนะครับที่ได้ไปร่วมนะครับได้ไปร่วมกันก็คือว่านะครับ <coughs> ซอยๆกันไปนะครับเนาะนะครับฝากไว้เจ้าหน่อยกันแล้วกันอันนี้คือนะครับ คือในการซ้อมเสียงลงไปลองเศร้าในมื้อนี้นะครับคือว่า ซ้อมเสียงไปนะครับให้ความม่วนนะครับความสุขความบันเทิงนะครับสำหรับผู้ที่เขารับชมติดตามทางช่อง YouTube หรือว่าขึ้นความสุขนะครับ ให้นะครับ FC นะครับ ผู้เขารับชมนะครับทาง ช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับผู้นุนในการค้าการขายก็ดีนะครับหรือจะเป็นชาวเมืองไทยก็ดีกทมก็ดีรวมไปถึงเมืองนอกเมืองนานะครับรวมไปถึงชาวอุดรก็ดีนะครับฝากไว้จะน้อยกันแล้วกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็โอเออุดรพาเพลินก็ได้ไปเรียกตั้งนะครับเนาะนะครับ ได้ไปเรียกตั้งนะครับก็ได้หยุดในการค้าการขายไปมือนึงนะครับเนาะนะครับโอกาสหน้านะครับมื้อหน้ามื้อในนะครับโอเออุดรพาเพลินไปนะครับก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับผู้เขารับชมนะครับทางช่อง YouTube นี่นะครับ ซื้อของซอยอุดหนุนซอยโอเออุดรพาเพลินในเด้อนะครับก็ ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านกันนะครับที่อุดหนุนโอเออุดรพาเพลินโดยดีเสมอมานะครับ อันนี้ก็คือนะครับมามอบความอบอุ่นนะครับสั่งความอบอุ่นนะครับในยามหนาวนะครับในยามค่ำคืนกันแล้วนะครับ อากาศดีๆนะครับ อันนี้คือโอเออุดรพาเพลินนะครับถ่ายทำนะครับให้เห็นหน้าเห็นตานะครับในบ้านในเฮียนนะครับ อันนี้อย่าเข้าใจผิดเด้อนะครับก็คือขยายหน่อยนะครับ เสียงหน่อยเนาะนะครับที่ซ้อมเสียงลองมีลองเศร้าให้พ่อพี่น้องนะครับได้เขารับชมในแต่ละมื้อแต่ละวันในแต่ละครั้งแต่ละครั้งกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับที่ได้ไปค้าไปขายนะครับก็มีนะครับตำบลเชียงยืนนะครับรวมไปถึงตำบลนากวางตำบลหมู่มนนะครับตำบลกุดสานาคาตำบลน้ำผูนะครับ กุดสานะครับนาคานะครับแล้วก็ตำบลหมู่มนนะครับตำบลน้ำผูนะครับที่ได้ไปค้าไปขายนะครับตำบลบ้านขาวแน่นากวางแน่นะครับตำบลหมู่มนละแล้วก็ตำบลเชียงยืนนะครับ สำรวมแล้วนะครับที่ว่าคุณหนาโวหลันเนี่ยก็คือว่านะครับยันพี่น้องนะครับบ่เข้าใจนะครับก็คือว่าแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับที่วิวดอนพาเพื่อนได้ไปขายสิ่งขายของนะครับในการค้าการขายนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกันแหละนะครับ ในการอุดหนุนในการค้าการขาย รวมไปถึงในการเข้าไปรับชมติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube ของวีอุดรพาเพลินกันแหละนะครับ รวมไปถึงในการเฮ็ดการสร้างก็ดีนะครับ รวมไปถึงในการถ่ายทำเห็นหน้าเห็นตานะครับ พาพี่น้องไปเล่นไปเที่ยวหม่องนั้นหม่องนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงในการถ่ายทำนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ วิวทิวทัศน์ทุกๆที่ ทุกๆที่ ทุกหนที่หนทาง ทุกหม่องทุกบ่อน ทุกหม่องทุกสถานที่กันแล้วนะครับ ฝากไว้จะหน่อย สำหรับช่วงท้ายสุดนี้วีอุดรพาเพลินนะครับ สิขอยุตินะครับ การอัดคลิปนะครับ ซ้อมเสียงลุยลองซาวด์นะครับ ในการเว้าการจาไว้เพียงส่ำนี้กันแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ สิมีการร้องไปผิดไปนะครับ การเว้าการจาผิดเพี้ยนไปนะครับ เสียงขาดเสียงหายจังใดก็ตามซ่างนะครับ ถือว่าวีอุดรพาเพลินมอบความม่วนความสุขความบันเทิงนะครับ ให้ผู้เข้ารับชมติดตามนะครับ รวมไปถึงผู้อุดหนุนในการค้าการขาย ถือว่าวีอุดรพาเพลินทำการซ้อมเสียง ลองมิกลองซาวด์ ให้ความสุข ความบันเทิง ความม่วน สร้างความอบอุ่นในยามค่ำคืน ในยามหนาวนี่ก็แล้วกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วีอุดรพาเพลินสิขอยุติคลิปไปเพียงส่ำนี้ก็แล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ วีอุดรพาเพลินสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดี ทุกๆคน ทุกๆท่านกันแล้วนะครับ สำหรับ FC ชาว YouTube เมืองนอกเมืองนาก็ดี เมืองไทยก็ดี กทม. ก็ดี ชาวอุดรก็ดีนะครับ รับชมได้ทั่วโลกกันเลยนะครับ ในการซ้อมเสียงลองมิกลองซาวด์ของวีอุดรพาเพลินกันเลยนะครับ สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับ